สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราพบกันอีกแล้วนะคะใน Happy Hour Channel สบายๆสไตล์ที่คิดง่าย วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของจิ้งจกค่ะ เบื่อไหมคะ กับจิ้งจกแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องจิ้งจกคืออะไรบ้าง ขี้จิ้งจกค่ะ ซึ่งถ้ามีเยอะๆเนี่ยมันก็จะขี้ทุกวันเลย จะเป็นสิ่งที่เรารำคาญมาก แล้วก็เขาจะออกลูกมาตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็วิ่งกันเต็มบ้าน อยู่ตามมุมก็ชอบอยู่ตามหลอดไฟก็จะกินพวกแมลงนะคะ แล้วก็อยู่ตามด้านหลังช่องแอร์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็หาวิธีการจัดการยากมาก แล้วก็หลายๆวิธีเนี่ยก็ดูแล้วเรายังไม่ประสบผลสำเร็จ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากการที่ตั้งใจที่จะไล่จิ้งจกนะคะ วิธีนี้ค้นพบจากการที่ไปแนะนำน้องนะคะ ที่รู้จักและสนิทกันค่ะ ให้เขาเอาไปไล่เขามีปัญหาในเรื่องของมดก่อนค่ะ เราก็เลยบอกแนะนำ <coughs> น้ำส้มควันไม้ค่ะ ที่จะเอาไปไล่มด ปรากฏว่าเมื่อเขาไปใช้ มดยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่สิ่งที่หายไปจากบ้านทั้งหมดเลยค่ะ คือจิ้งจกไม่อยู่ในบ้านเลยค่ะ อันที่เพิ่มขึ้นคือมดมากกว่าเดิม เพราะระบบนิเวศในบ้านเสียไปค่ะ ไม่มีจิ้งจกมากินแมลงในบ้านเลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2 สัปดาห์กว่ากลิ่นก็จะหาย ตอนนั้นต้องออกไปต้อนรับค่ะ ขอเชิญชวนจิ้งจกเข้ามาในบ้านใหม่นะคะ เพราะว่าจิ้งจกกลัวนี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนนะคะ ของเพื่อนๆมีปัญหาจิ้งจกเยอะนะคะ อยากแนะนำลองใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ปลอดภัยด้วย ปลอดภัยทั้งตัวเราและปลอดภัยทั้งจิ้งจก แล้วก็สามารถที่จะแยกโซนกันอยู่ค่ะ จิ้งจกอยู่นอกบ้านค่ะ ส่วนเราอยู่ในบ้านค่ะนะคะ ราคาเขาก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะคะ Lazada ได้เช็คแล้วมีขายค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้เราซื้อพอดีวันนั้นไปที่อู่ล้างรถแล้วเจอเห็นเขาตั้งขายก็เลยซื้อเข้ามาค่ะ อันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆค่ะ ลองไปทำดูค่ะ เดี๋ยวฉีดให้ดูนะคะ ว่าสีเขาจะเป็นแบบไหน นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาล ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นเนี่ย กลิ่นเหม็นไหม้ค่ะ เหม็นไหม้เลยค่ะ เหม็นไหม้ เพราะฉะนั้นจิ้งจกเขาจะอยู่ไม่ได้ เพราะเขาจะฉุนกับกลิ่นนี้ และด้วยสัญชาตญาณของเขา เขาก็จะไม่อยู่แน่นอนค่ะ ตัวเราเราก็จะทนไม่ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าจะใช้ก็มีข้อควรระวังนิดนึง คือโดนมือโดนอะไรได้ไม่มีปัญหา แต่อย่าให้ระวัง อย่าให้โดนตาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาก็จะแรงนะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ในคลิปนี้นะคะ มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องคำถามของเทวดาที่มาถามพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ก็วันหนึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงประทับอยู่ที่ณเชตวันของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เทวดาก็แปลงกายมาเลยค่ะ ก็แต่งชุดอย่างขาวสวยงามใบหน้าสว่างไสวก็เข้ามากราบพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ถามคำถามพระพุทธเจ้า 4 ข้อค่ะคำถามข้อแรกที่ถามนะคะ ถามว่าอะไรคือดาบที่คมที่สุด และคำถามข้อที่ 2 อะไรคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด คำถามข้อที่ 3 ค่ะ อะไรคือไฟที่ร้ายที่สุด และคำถามสุดท้ายค่ะ อะไรคือคืนที่มืดที่สุดค่ะ ทั้ง 4 คำถามนี้ พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบกับเทวดากลับไปทั้ง 4 ข้อนะคะ พระองค์ตอบว่าข้อแรกนะคะ วาจาที่กล่าวด้วยความโกรธคือดาบที่คมที่สุดนั่นเอง และความโลภคือยาพิษที่ร้ายที่สุด และความปรารถนา คือไฟที่ร้ายที่สุด และอันสุดท้ายความหลงผิดคือคืนที่มืดที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เราจะมีสิ่งดีๆที่จะมาฝากเพื่อนๆในช่วงท้ายแบบนี้ในทุกๆคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ